เรียนถามหน่อยสิคะที่เพื่อไทยเขาอ้างว่าเขาต้องรีบจัดตั้งรัฐบาลเขาห่วงปากท้องของประชาชน จริงไหมคะ
ก็เป็นข้อเสนอข้อเขาเรียกอะไรบนสมมติฐานของเขาในการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วเพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยคงรอไม่ได้ภาคเอกชนภาคธุรกิจรอไม่ได้แต่ผมก็เสนอว่า10 เดือนรอก่อนเถอะตอนนี้เหลือ9 เดือนละ
เนี่ยคำพูดคำนี้มีแต่คนเขาโจมตีนะไปเอาทฤษฎีอะไรมาจะรอให้สวหมดอายุ
ใช่ครับ
ไอ้ทำไมคุณไปแนะนำอย่างนั้นแล้วก็มันเป็นทางออกที่ถูกต้องเหรอ
ถูกครับอาจารย์คือกลไกที่มันสร้างมาโดยวงจรอุบาทเนี่ยมันจะหมดไปมันจะระเหิดออกไปทางสวเนี่ยก็จะไม่อยู่ในการเลือกตั้งในการโหวตนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นแค่สสอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นผู้แทนประชาชนผู้รับใช้ประชาชนที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนจริงๆในการเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเป็นสูตรที่ดีสุดคือต้องมองให้ดีนะครับทุกท่านต้องมองให้ดีว่า1ถ้าสมมติเรารีบจัดตั้งรัฐบาลเราจะได้รัฐบาลชุดเดิมที่เราบอกเราทนมา9
ค่ะ ค่ะ
ปีแล้วเบื่อเหลือเกินอยากเปลี่ยนแปลงถ้าเรายังเลือกตั้งถ้าเราจัดตั้งก็จะมีเดิมๆเกิดขึ้นมา ถึงแม้สวจะหมดไปอีก9 เดือนข้างหน้าเขาจะสร้างกลไกใหม่ๆขึ้นมาให้ระบอบประชาธิปไตยมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้ต่อไปเรามองแค่9 เดือนตรงนี้
เราก็แก้ไขรัฐธรรมนูญเอา
แล้วก็การแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าพวกเขายังอยู่ตรงนั้นมันก็จะมีกลไกต่างๆเกิดขึ้นมาอาจจะงอกขึ้นมาสักสว3สว4สว5ต่างๆนาเกิดขึ้น เราน่าจะรอสักนิดหนึ่งทนสักหน่อยหนึ่งสัก8 เดือนแล้วเราจะมีรัฐบาลของประชาชนซึ่งจะมาขัดล้างทำลายไอ้พวกกลไกวงจรอุบาทต่างๆให้มันหมดไป พี่น้องประชาชนรอมา9 เดือนไอ้9 ปีรอสัก8 เดือนเรารอได้เถอะเป็นผมผมรอนะฮะทำไมผมต้องทำให้ลูกหลานผมต้องเจ็บอีกอนาคตอีกไกลๆ
อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของท่านสสค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะที่ไม่ได้บอกท่านโกหกหรือไสยศาสตร์นะคะ
ใช่ไหม ครับ
เพียงแต่แค่เดียนให้ทุกคนคิดเองค่ะทีนี้เดียนถามหน่อยสิคะคุณทราบใช่ไหมคะการเปลี่ยนแปลงของพรรคเพื่อไทยที่จะรีบตั้งรัฐบาลทัวร์ลงอะค่ะทุกคนก็อู้ตายแล้วเดียนเห็นเขารถทัวร์ไปจอดทุกวันทุกวันจะแย่อยู่คุณคิดว่าเป็นยังไงคะ
ที่จอดรถเขาใหญ่ครับที่พักนะฮะอาจารย์ผมเห็นที่จอดรถโอ้โหมีตั้งหลายชั้นข้างหน้าก็มีที่จอดรถก็คงโดนเยอะครับอาจารย์ครับครับ
เหรอคะแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาได้เสียงเยอะพอสมควรที่จะได้จัดตั้งรัฐบาลแล้วคุณมีความรู้สึกเป็นยังไงคะแล้วเขาก็ฉีก MOU ทิ้งด้วยแสดงเขาต้องมั่นใจมากชัวร์
ผมรู้สึกว่า ไม่แคร์เสียงประชาชนแคร์แค่เสียง500คนในสภาเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยก็ควรจะมองว่าใครเป็นคนที่มอบอำนาจให้กับ500คนนี้เข้าไป ในสภาควรจะหันมามองประชาชนบ้างความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่เป็นอย่างไรคือเราอาจจะไม่สามารถทำประชามติได้เพียงแต่ว่าเราก็สามารถมองกระแสต่างๆออกมาได้ว่าตอนนี้ประชาชนจะยอมรับได้ไหมถ้าคุณจะรีบจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วโดยที่เอาฝ่ายอำนาจนิยมเก่าๆที่สืบทอดอำนาจเผด็จการกลับคืนมา
ค่ะ
ถ้าคุณเห็นว่าประชาชนไม่เอา คุณก็ต้องถอยก็ต้องยอมกลับ
แม้แต่คุณก็คิดเยอะไปนะคะแต่ นักการเมืองบางคนเขาบอกว่าประชาชนมีสิทธิ์เลือกสสพอเลือกเสร็จแล้วหมดหน้าที่ค่ะสสเขาจะไปทำอะไรจับมือกับใครเป็นเรื่องของสสค่ะ
นั่นคือไม่แคร์คนที่เป็นเจ้าของอำนาจจริงๆนะฮะ
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะถ้าชอบ Subscribe สิคะแล้วก็ติดตามค่ะแล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะนี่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 ไอ้เต็มไปหมดเลย